ทะยานสู่โลกใบใหม่ไปพร้อมกับกัปตันอเมริกาคนใหม่ แอนโทนี แม็กกี้ในบทแซมวิลสัน เผชิญหน้ากับภัยร้ายรูปแบบใหม่ที่จะเปลี่ยนขั้วอำนาจของโลกทั้งใบไปตลอดกาล กัปตันอเมริกา Brave New World ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ เรื่องราวในหนังภาคใหม่ จะเกิดขึ้นต่อจากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier หลังสตีฟ โรเจอร์ส่งต่อโล่อันเป็นตำนานแก่แซมวิลสันพร้อมแสดงเจตจำนงให้เขาสืบทอดตำแหน่งกัปตันอเมริกา ไม่ใช่แค่คุณที่ตั้งคำถามแต่แซมเองก็ตั้งคำถามกับตัวเองเช่นกันว่าเขาคนนี้คู่ควรแล้วเหรอกับตำแหน่งนี้
We need new heroes, ones suited for the times we're in.
แซมตัดสินใจสดุดีตำนานของสตีฟโดยการยกโล่ให้กับพิพิธภัณฑ์ อีกหนึ่งเหตุผลที่เขาไม่รับตำแหน่งนี้เพราะเขายังชั่งใจว่าอเมริกันชนอาจยังไม่พร้อมกับกัปตันอเมริกาผิวดำความกลัวนั้นปะทุขึ้นไปอีกขั้นเมื่อเขาได้พบกับไอเซียแบรดลีย์เหยื่อทดลองเซรุ่ม super soldier จากยุค 50 เคยทำภารกิจตามล่าตัว Winter Soldier แต่ล้มเหลว
They will never let a black man be Captain America.
แต่แล้วรัฐบาลกลับเล่นตลบหลังเปิดตัวกัปตันอเมริกาคนใหม่ จอห์นวอลเกอร์ที่เหมือนจะไปได้สวยแต่หลังจากเขารับเซรุ่ม super soldier เข้าไปเขากลับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แซมและบักกี้รวมทีมกันเพื่อหยุดยั้งจอห์นวอลเกอร์ และแซมก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาไม่ยอมรับตำแหน่งกัปตันอเมริกาคนที่ไม่คู่ควรยิ่งกว่าก็จะมารับตำแหน่งนี้แทนเขาอยู่ดี นั่นเลยเป็นเหตุผลให้แซมลุกขึ้นสู่ในฐานะกัปตันอเมริกาคนใหม่ ในขณะที่ซีรีส์สำรวจประเด็นฮีโร่ผู้คู่ควร หนังภาคใหม่จะสำรวจประเด็นที่ใหญ่กว่ากับจุดยืนทางการเมืองของฮีโร่ผู้เป็นดั่งตัวแทนของสหรัฐอเมริกา เมื่อแซมถูกเรียกตัวไปยังทำเนียบขาวเพื่อพบกับประธานาธิบดีคนใหม่ที่ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนอกจากแตเดส รอสผู้มีเป้าหมายในการบรรจุกัปตันอเมริกาเป็นตำแหน่งทางการของกองทัพสหรัฐ
Work with me, Sam.
แบบเดียวกับที่พวกเขาเคยทำมาก่อนกับจอห์นวอลเกอร์
I want to make another run at making Captain America an official military position.
เป้าหมายของแตเดียสบีบให้แซมได้ยืนอยู่ในจุดเดียวกับสตีฟตอนที่เขาเคยถูกใช้เป็นหุ่นเชิดโฆษณาชวนเชื่อ แน่นอนว่าแซมยังชั่งใจกับจุดยืนนี้
And if we disagree on how to manage a situation, then what happens?
แฮร์ริสัน ฟอร์ด นักแสดงยอดตำนานจาก Star Wars และ Indiana Jones เข้ามาสานต่อบทแทนที่วิลเลียม เฮิร์ต นักแสดงเจ้าบทบาทที่จากเราไปอย่างสงบในปี 2022 แต่เดสรอสถือเป็นหนึ่งในตัวละครสีเทาในจักรวาล MCU เมื่อเป้าหมายเพื่อชาติของเขามักจะนำไปสู่หายนะ ทั้งความพยายามในการใช้เซรุ่ม super soldier เพื่อหวังกำราบฮอกแต่ดันเกิดเป็นอบอมิเนชันก่อนจะตามมาด้วยจุดยืนในการสนับสนุนให้ร่างสนธิสัญญาโซโคเวีย กฎหมายควบคุมเหล่าอเวนเจอร์สจุดชนวนให้เหล่าฮีโร่ต้องแตกคอ การขึ้นรับตำแหน่งผู้นำของแตเดียส บีบให้แซมต้องพบกับเกมการเมืองที่หนักหน่วงกว่าครั้งไหนๆนำพาเรื่องราวของกัปตันอเมริกากลับสู่โหมดหนังอาชญากรรมการเมือง Political Thriller บรรยากาศหนังแบบเดียวกับภาค The Winter Soldier โดยหนึ่งในแรงบันดาลใจสำคัญของทีมงานหนีไม่พ้นแฟรนไชส์สุดคลาสสิกอย่างแจ็คไรอันซึ่งเคยรับบทนำโดยแฮร์ริสันฟอร์ด แถมทีมเขียนบทก็ฉลาดเหลือเกินที่จะเขียนบทพูดอธิบายว่าทำไมงวดนี้แต่เดียสไม่ไว้หนวดอันเป็นเอกลักษณ์
I have to admit, I'm still getting used to the new look.
They said lose the mustache or lose the election.
ตัวอย่างได้โชว์ภาพช่วงหาเสียงของแต่เดียสที่ต้องการจะผลักดันความมั่นคงของชาติ หลังผู้นำคนก่อนหน้าเกือบถูกสังหารโดยน้ำมือของสกาล แต่เดียสปราศัยท่ามกลางสาธารณชน โดยมีแผงกระจกกันกระสุน ซึ่งเป็นความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของผู้นำสหรัฐ ซึ่งช็อตนี้ก็ชวนขนลุกไม่เบา เพราะหลังตัวอย่างปล่อยออกมาได้ไม่กี่วัน โดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังหาเสียงหวังคว้าชัยสมัยที่2เกือบโดนลอบสังหารแบบหวุดหวิด แต่เดียสนัดประชุมสันติภาพกับเหล่าผู้นำทั่วทั้งโลกในทำเนียบขาว แต่แล้วไอเซียแบรดลีย์กลับถูกกระตุ้นโดยบางสิ่งลุกขึ้นมาแย่งปืนอารักขาและพยายามสังหารประธานาธิบดี แซมวิลสันและวาคินตอเรสนายทหารจากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ที่ตอนนี้รับช่วงต่อเป็นฟอลคอน
You forgot the wings.
Keep 'em.
ออกปฏิบัติการตามล่าสืบค้นความจริง พวกเขาค้นพบห้องทดลองลับที่น่าจะเอาไว้ใช้สร้างเซรุ่ม super soldier ก่อนจะมีฉากบู๊ระยะประชิด ตัวการแผนทำลายมหาอำนาจคือตัวละครที่ถูกปูทางไว้ตั้งแต่เฟสหนึ่งแต่ไม่เคยได้มีบทบาท ทิมเบลกเนลสันกลับมารับบทเป็นแซมเมลเซิร์นส์นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องจาก The Incredible Hulk ผู้หวังช่วยบรูซแบนเนอร์จากพลังอสูรแต่ดันซวยได้รับรังสี เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นวายร้ายจอมบงการ The Leader โดยในตัวอย่างมีเขาให้เห็นอยู่2ช็อตแวบๆทั้งตากล้องมือเขียวในงานประชุมสันติภาพ และเบื้องหลังซ่อนปริศนา
Global power is shifting.
นอกจากนี้ยังมีเจียนคาร์โล เอสโปซิโตนักแสดงตัวตึงจากซีรีส์ Breaking Bad มารับบทเป็นตัวละครปริศนาที่บางคนคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นจอร์จวอชิงตันบริกทหารรับจ้างสายโหดที่ใน comics แอบทำปฏิบัติการลับกับหน่วยชีลด์แถมเขายังเป็นสมาชิกทีม Six Pack หน่วยรบที่นำทีมโดยเคเบิล แถมเจียนคาโลยังบอกเองด้วยว่านี่คือบทบาทที่คาดไม่ถึงและเขาจะกลับมาอีกครั้งในอนาคต มีความเป็นไปได้ไม่น้อยว่าตัวละครนี้อาจเป็นจุดเชื่อมโยงสู่เรื่องราวของ X-Men อีกหนึ่งตัวละครที่น่าจับตาคือชีราเฮสในบทรูธแบสเซราอดีตจารชนสาวแบล็กวีโดผู้ผันตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลแต่ใน comics เธอคนนี้คือฮีโร่สัญชาติอิสราเอลเจ้าของฉายาเซบราและที่สำคัญเธอคนนี้เป็น mutant หนึ่งในฉากแอคชั่นใหญ่โตของเรื่องเราได้เห็นแซมวิลสันโบยบินตีคู่ร่วมกับวาคีนกลางมหาสมุทรอินเดียเมื่อกองทัพสหรัฐเหมือนจะประจันหน้ากับกองทัพญี่ปุ่นโดยมีฉากหลังเป็นเศษซากอันใหญ่โตของเทียมัตซึ่งถูกทิ้งไว้นานนับตั้งแต่ตอนจบของ Eternals นอกจากนี้ยังมีข่าวลือหนาหูว่าเทียมัตอาจจะเป็นแหล่งกำเนิดของแร่อันทรงพลังอะดาเมนเทียม ถ้าหากเรื่องนี้เป็นจริงแน่นอนว่าทุกชาติล้วนอยากเป็นเจ้าของ และอาจนำไปสู่ปมขัดแย้งระดับโลก สำหรับชุดของกัปตันอเมริกาในภาคนี้ดูเหมือนจะมีอยู่2เวอร์ชันทั้งชุดสีธงชาติดีไซน์คล้ายกับในตอนจบของซีรีส์แถมตอนนี้ปีกก็แข็งกร้าวด้วยไวเบรเนียม เปิดตัวด้วยช็อตโดดถีบขาคู่ท่าเดียวกับในตอนต้นของ Civil War และชุดสีน้ำเงินแดงที่ดีไซน์ชวนให้นึกถึงชุดที่สตีฟเคยใส่ในภาค The Winter Soldier ส่วนที่ลอยอยู่ข้างบนคือโดรนคู่ใจของเขาอย่าง Red Wing นี่จะเป็นชุดหลักที่แซมต้องใส่ปะทะกับคู่ปรับขนาดมหึมา Red Hulk แม้จะยังไม่มีการยืนยันแต่เราค่อนข้างมั่นใจว่าต้องเป็นแตเดียส รอส สื่อตรงกับเส้นเรื่องใน comics ที่แฟนๆรอคอยกันมานานแสนนาน เห็นฉากหลังเป็นต้นซากุระสีชมพูหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าฉากนี้เกิดขึ้นในญี่ปุ่น แต่แท้จริงแล้วฉากนี้เกิดขึ้นในทำเนียบขาววอชิงตันดีซี โดยในช่วงเดือนมีนาถึงเมษาของทุกปีจะมีงานเทศกาลดอกซากุระบานแห่งชาติเพื่อรำลึกถึงความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น แต่แล้วความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นอาจแตกสลายไม่เหลือชิ้นดีเมื่อประธานาธิบดีดันกลายร่างเป็นอสูรแดงเดือด
You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
You're right. I'm not.
กัปตันอเมริกา Brave New World ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ กุมภาพันธ์ 2025 ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by C2 เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า 64 ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema 4K ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by C2 ก่อนจากกันไป ใครคิดเหมือนกันบ้าง ว่าหนังภาคนี้น่าดูกว่าที่คิด ถ้าคุณรักมาเวลก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย